บัดนี้สัพพกอดเกี่ยวก่อนเก้าว่ามีสุดลำนี่ท่านสมมุติดอกมวลเมามาเรื่อย สมมุติน้ำไปตามเรื่องออกมาเป็นหลวงพ่อสมภารวัดบรรทับคอที่เขา ดอกโยกย้อง น้ำมนต์ดีกระดอไผได้อาบก็เลยหายหากเป็นคนใดตายดอกสวดบังสกุลพร้อม หากำไรรายใดบ่โสยอมไม่วางเปล่า โยมมาหาหลายเรานิมนต์ให้อาบน้ำสนุกเว้าเอาคาคาย มือนี้ฉันจังหันเรียบร้อยเพราะตวนตะเวนสายพระไพ่ตีใบโพยาวมาเป็นคัง ทางหูฟังเสียงแววว่าขั้นทุกาสิมาแวง สายตาซองเลี้ยวแล ประตูโค้งดอกป้องเข่า วันนี้สั่งเป่าแปน นะ พรนั้นใดตีดีเลิศจงบังเกิดแก่มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำกองเฮาโจปู่โจคนเด้อ ซึ่งมือนี้มาให้แรงเชียร์แรงใจแต่ทีมงานของเสียงอีสานและคุณนกน้อยอุไรพร อาตมาเนี่ยในน้ำหลวงปู่น้อยนี่จำวัดมาหลายปีส่วนของดีคือน้ำมนต์กัดสาหรือพอได้ สิบปียี่สิบปีขึ้นหลังไปหันโอ้ยสิบบันซาหาบันหรือว่าผู้ใดเจ็บออดออดแอดแอดไหนเนื้อไหนกายบ่สบายปวดหัวมัวเก้าบ่ว่าเศร้าว่าเย็นมาหดน้ำมนต์น้ำหลวงปู่นี่หายไปเลยอันหลายได้กับพอมีสันแล้วแต่กี้แต่ก่อนหันมานับมามีกับว่าไม่ได้สามปีนี่ละบ่มีคนมาหดน้ำมูกน้ำมนต์น้ำจักเถื่อแต่ผัดมีผู้บ่าวน้อยผู้หนึ่งมาบวชน้ำอยู่นี่อาตมาก็เลยได้บวชให้สมใจเจ้าผู้ประสงค์บวชเป็นเน้นได้สามปีแล้วซื้อว่าเน้นบุญสู้ท่านนี่ อีกไม่ออกผู้หนึ่งก็มาขอบวชแต่พร้อมกันพุนลาอาตมาก็ว่าบ่บวชให้ดอกว่าท่าน แล้วบัดเชียดแล่นขึ้นไปถึงกุฏพุ่นไปเอาผ้าขาวมานุ่งมาถือมาห่มเอาเองก็ยังว่าหัวกับว่าโกนซ้ำชื่อว่าแม่ชีแหลมท่านนี่ ก็สบายใจแนวหนึ่งภารกิจการงานในวัดในวานี่ก็เบาตีนเบามือได้ย้อนเล้าหันลากวดตาถูสาลาต้มน้ำห้อนน้ำชามาถวายกับแม่นเล้าคือเก่าหันละ มามือนี่คือนั้นลูกนั้นตื่นแต่นอชีเอ้ย
สอสอสอ
โอ้เสียงมาแล้ว
เสียงพินคลอกับเสียงซึ้งแวว สัญญาว่าแรมมาแล้ว เสียงพินแผ่วชวนให้เสน่หา
สี
สาวอุดร
สี
สกลนครขอนแก่นตั้ง
เจ้าบวชแล้วสี
เมื่อไรหนอแหลม
ร้องเพลงบ่ได้มันผิดศีล
กับเสียงซึ่งแวว ขอขอบคุณที่ท่านการุณให้ความสนใจ ที่สาวน้องหานน้องคายชุมแพบ้านไผ่ด้วยใจแน่แน่ว สาวกาฬสินธุ์ อยู่พินอย่านายเปลี่ยนแนวสาวร้อยเอ็ดหัวใจแป้ว แหลมทองมาแล้วอย่าเพิ่ง หลับนอน แถวนี้มีคนผู้หญิงชื่อเรียมอยู่บ้างหรือ เปล่า หากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าแหลมมารับน้องกลับอุดร พ่อแม่เองตายหัวควายไล่นายนั้น
โอ้ย มันเป็นน้ำแม่ชีนี่ละ
เป็นน้ำอย่างบ่
ข่อยห้องใจยุบปไหนว่าเจ้าบวชแล้วบวชแล้วเป็นผู้ถือศีลแล้วนุ่งขาวห่มขาวแล้วที่ร้องล้ำทำเพลงบ่ได้มันผิดศีลก็ยังบ่ฟังอยู่
ถ้าเป็นในดอกปูเอ้ยผู้ขาน นิสัยมากเออกระเรือแค่ห้ามากมวนมากยินบวชขมาก็จากร้องจากร่ำคือเก่าแม่ปู
เออขันมากมวนมากยินกันเนี้ยข่อยบอกข่อยสอนก่อนเท้ามัดเช้าวัดเย็นข่อยกับพระบาก่อนเจ้าสิบวชข่อยก็สอนให้มาสั่งบ่จื้อเอาทองเอาแท้
โอ้ทำนองเทศทำนองพระ
อืม อันเนื้อให้ให้เป็นเนื้อเพลงแต่ว่าทำน้องเป็นทำน้องเทศทำน้องพระมันจังค่อยบ่ผิดศีล
ลองทบทวนมึงจะหน่อยนะปูเนาะ
อืม
เอาดอกไม้ก่อนปู
นี่
โอ้ย ไม่ยังเนาะบาทนี่เนาะ บ้า บ้าบ้า บ้า บ้า
เออเป็นอีดีนะแม่เป็นน้ำกันนะ
โอ้ย โชคดีเด้อยาย อายุมันฝันยืน มองลองลองทบทวนอีกหน่อยนะปูนะ
เอาว่าดูจื้อได้คือข่อยบ่
มองเล็บเร็ว
แถวทิวพนาไกลคำยำสนธยา อกหักซ้ำสองน้ำตานองนาคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนางซิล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 ิมา ไปว่าแม่เจ้าจีจื้อบ่ได้ข่อยก็ว่าน้ำมองมองรถเเนี่ย
เขาท่าตัวละปู อัดเทปขายเฮา
อัดเทปจังไดข่อยผู้บอกไงมันจะเข้าเทปได้
โอ้ยอัดเสียงหากินสิ้น
นี่
เอานิมนต์นะพ่อน
เอาวางไว้หันละ
คือว่าจับเอา
เอามันผิดศีล
เอาบัดซักงอกงอกคือว่าผิดศีล
นี่ อันนั้นก็ลูกติดพันมันในอารมณ์ไว้เนาะ ก็ธรรมดาแล้วจะเป็นแม่ชีข่อยเป็นพระมันหับต่อมือกันบ่ได้
เหรอ
หยังเลย
เมาไทย
เขาก็ว่าเหลอสันตัว
อันเดียวกันนั่นละ
เนี่ย
ไม่หยังหวาน
เอามาก็เอามาแต่กระติกน้ำห้อนแนวตักอยู่ตักกินผัดบ่มีชะแนว
ไว้ผู้ขาฟ้าฟังย่างใหญ่แม่ปูเอาฝามันตักโลด
นั่น ฝาจากไหนมันมาสิตักหลมฮะเนี่ยกระเทินก็บ่บอกข่อยลงไปกินในกระติกซะสัน ไปเอาเนี่ยไป
ผู้จะกินตี
อืม
นิมนต์เปล่าเองผู้ขาเมีย
เนี่ย เจ้าบวชมาจะเป็นผู้อุปถากข่อยเจ้าหันละไปเอาให้ไป
ถากกระสมัติถากคักถากแน่แต่บนถากเปียปกต้น
อย่าจมไปโลดไปโลดอย่าจม
เอามันบวชมาใส่คนโดยกระเพาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยอันสู้คนสู้ไส้กันฮะอยู่น้ำกันฮะนะ
ใส่จิพิตีปีใส่คอรอแคแลบวชขมาไว้นั่งพระกดุลใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่และใส่
นั่น เนี่ย
เอาสแตกจะยากหลาย
มันคือว่าว่ามวนแต่เนาะเนาะกูยัดหามันว่าเนาะ
บ่ยัดห้ากับโอโพนโลด
เนี่ย เบิ่งดูเบิ่งดูน่ะเหมือนตาบ่น่ะแก้วอันใบมันดีมันงามน่ะคือบ่เอามาข่อยล่างไว้ในตู้หั่นน่ะ
ผู้ใดเนาะ
ใบนี้ก็ไปล้างเท่ากันไป
ผู้ใดเอาหยังมาท่าบัน
เอาไปล้างโอ่งพุ่นน่ะ
แม่มึงเอ้ย
นั่น บอกไปล้างมาเอาตีนตีนเช็ดรวยๆโอ้ย
เอามันดีแล้วล่ะได้กินตีนตีนหั่นน่ะ เอาอย่าสะยากหลาย
อืมเว้ย
อย่าสร้างตัวนั้น
เนี่ย ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนเจ้าของคือไม่กินเองฉัน
มวยบ่ว่าแล้ว
เอาละเช้าปากคอยที่ฉันน้ำห้อน
สันตติบ่อยนางปากคนไว้ตัว
นี่
พูนนั่นไม่ยังตื่นยังเมื่อบัน
ไม่เอายังไม่ข่อยสันนั่นนี่คือเป็นกินจังสี่รถจังสี่คือบาดคอเงาเงาแท้
อย่าเบาแห้งหลายปูเอ้ยบ้านเมืองเพิ่นจะได้ยินน้ำ
ฮะ ไม่ยังเนี่ย
เรา
เอาเจ้าเป็นบ้าสันติจังเอาเราไม่พระสันน่ะมันผิดศีลหูจักบ่
เราก็เราดองยาดอก
ฮะ
ดองยาดองยา
เราดองยาวะติ
เออ
ห่วยคันมันเราดองยาตักตืมอีกจังน้อยก็นะสนะ
ยัง นั่นว่าแล้ว ปาดน้ำแม่มางามครับ เป็นไหนปู
โอ้สู้ซ่าสู้ซ่าดีไว้
บ่สู้ซ่าจังไหนใส่ ยาดองสองห่อพุ่นตัวเสียชีวิตโต
ที่
ลองดูสิ
แค่หน้าแค่หลังใส่สีหาหอยมันซ่ากว่านี่เด้อ
ยังว่าอีกอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขี้อย่านะมันแรงนะ
ลอง
เอาห้ามกับบ่ฟังบัดเอาเอา โอ้
โอ้ไฟใหม่ท้องละปูไอ้บานนี่
นั่น
ว้าย
นั่น
คือออกฤทธิ์ไว้แถนอบานนี่
นั่นขันลองเบิงลองเบิงแต่ข่อยเป็นพระข่อยสันเราลงไปเราข่อยขึ้นจากสันของเขาเงาๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่นิด ไม่หยังปูของข้าว
เขาแล้วช่อง
ผู้ขากะขึ้นจากหวานคือกันแม่ปูเมาเหล่าแม่
ไม่หยังหวานเจ้าหัน
สมบักฮุง
หวา ห่วย
โอ้ย แม่ลิดเอ้ยอยู่ใส่นอคือติตีคิ้วเพื่อเพื่ออยู่ใส่นอปัน แผ่นดินก็เป็นจังซี่เนาะปูไอ้คือเป็นบ่สม่ำเสมอคือตามตามสูงสูงจังซี่
นั่นแผ่นดินจังไดเจ้ายางอยู่ถึงศาลาเด้เดี๋ยวนี้เข้าใจบ่
ศาลากับพุกต่อจากดินขึ้นมาล่ะจะเถียงและถอเอา
นั่น เอาแม่มึงจิกูเป็นน้องพ่อมันจะย้ำไหนฮะเนี่ย
ผู้ขาเมา
ฮะ คันกินเราเข้าไปรู้แล้วผ้าเปียกก็ได้ลุกขึ้นได้ตบหูจากบาทสำเร็จเนี่ย
เอาเอิญเอาซื่อๆก็จะตาย
บ่ตายแล้วกูโมโห
เอาโมโหเทียยังก็เฮ็ดสตัว
มึงท่ากูจีสี
บ่ได้ท่าเลยพระมานิมนต์
เนี่ย
มาเลยมา
มึงอย่าท่ากูนะหน้าแม่กูว่าเป็นผู้จังซี่เลย
พ่อกูกับพ่อหนาใหญ่ปานนี้ดอก
ฮะ
<laughs> เปียงแป้งคักปานนี้ดอก
หน้าใหญ่มันผิดแม่มึงว่าเดี๋ยวนี้
บ่ต้องแม่ต้องพ่อดอกมาลูกมาเลยมาปะทะกันเบิ่งปิกอัพกับจักรยานมา
อ่ากูมักจะคนท่าแล้วว่าว่ากูยอมใจอีกจังน้อยก็นะ
ยอมเลยหดหัวรถ มาเอาให้เดินวัดไงง่องเลย
อืมได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยก็ลุกมาเลยลุกมาเลยลุกมา
ได้ไหม ได้ไหมแม่วะ
กูต้อนรับเสมอละ <laughs> ตาย ตายซะเนาะหากินสิ้นมึงเอ้ย
โอ้ย
เป็นยังคือหัวสัก
ข่อยลุกบ่ได้
กูว่าแล้วแพ้กูแล้ว
ข่อยวินยังวะ
มาวิ่นจะไหนมันจะกง
บ้าแม่แชมป์นี่
นั่นเราเข้าปากแล้วว่าไปที่ทั่วเด้อเป็นยังแม่แซมดี
เอาก็ไม่สีแหลมฮะนี่ มันจะเป็นตาได้ฉันจังหันว่าฉันนี่มื้อนี้แม่ออกแม่ตนบ่เห็นมีผ่านประตูโขงเนื้อฉันเนี่ยคอยว่า
ได้ฉันคือเก่านั่นละหลูปวง
ไม่ยังรู้ปวง
กับหลวงปู่นั่นละ
เอามาย่านจะคอยได้ลื่นเท
เอาว่าเสียเปรียบคนได้สัน
จังใดจังว่าที่ได้ฉันคือเก่ามันบ่มีคนมาฉันนี่เดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทางในบ้านกำลังขาไก่ขากาแซวซาอยู่เฮ็ดแนวกินหอมกลุ่มทีบอยู่
เจ้ามาที่หู
ผู้ขาคืดอยาก
โอ้
เลยว่าแต่เนี่ย
<laughs> เจ้าของคืออยากว่าเพิ่นขาใกล้ขากาอยู่
จ้า
เอาหัดเถอะเพิ่นมาคือความเจ้าว่าอีเฝ้าไปเอาศาสตร์ผืนยาวๆมาปูตอนรับพ่อออกแม่ตนเพิ่นไป
ปูศาสตร์กับแม่ซี่อีก
เจ้าหลา
พระนั่งแต่สะแตกลูกเดียว
เนี่ย
บ่เฮ็ดแม่มันหยังโอ้
โอ้ยช่างเป็นแท้วะ
โอ้ก็จะไปเป็นกะลีแล้วเราไว้เมาเหรอ
นั่น
<laughs> ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้นดูเธอดูใจฉัน
เช้านี้
โอ้ย
เสียงคือหมาเนี่ยก็ยังอยากห้องอยู่
<laughs> โทษโทษ
โอ้บอกแล้วว่าบวชแล้วถือศีลแล้วย่าร้องก็ยังวะ ซึมซึมเรากูที่แก้วจักก่อนทำนี้ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
เส ว่าแต่พื้น
โอ้ย
มามามาน้องลามาเฮ้หลายเจือบ
ว่ามันกูใครเติบเนี่ยมันได้เสวะเนี่ย
หัว พ่อมาหอดวางนี่
ถือกินเดินวัด
โอ้ย
โอ้ยมาลงจังสั่นบัด
สิแม่นเหรอ
เอ้ยคือวัดนี่ละ
ฮอดวัดเลยเนี่ยลักษณะนี่
ไอ้ก็ว่าจังสั่นละ
อุ้ยอะไรหัว
ปูตัวนี้
มันจอนฟ้อนหืออย่างคือเหลียงอุ้ย
จอนฟ้อนจังไหนหลวงปู่ตัวเนี่ย
ว้าว
เออ
อุ้ย
มากราบเพิ่นจ้ะแม่
ไหนล่ะ
ตาข่อยบ่ใครดีปานใดข่อยมาข่อยปะอันบูแดดมาผู้คาวายค่ะ
ปู ผู้ขาไหวปู
อืมไหวพระเพราะว่าเน้นบ่อยู่
เอามันกะแม่นอยู่หั่นล่ะว่าสิมาถามหาเน้นนั่นล่ะนี่ก็ได้
อืม หืม
ว่าสิมาถามหาเน้นคืออันหนูนี่เป็นเอื้อยเน้นบุญสู้
ใช้หนู
ผู้
นี่ล่ะหนูเนี่ยพึ่งพึ่งอยู่เนี่ย
หมูจากไหนมาคือบึ้งแท้
เอา อุ้ยกระทั่งสิบ่หูจักหยังเนาะ
ผู้ขาเนี่ยเป็นอาย
เออนี่อ้ายหลายหนูนี่ซื้อจืน
โอ้โอ้ โอ้
อันอีอีพ่อจู่แล้วบอกว่าพุลาเน้นบวชอยู่วัดบ้านทับพ่อพุลาผู้ขาก็เลยมาหาเน้นสนุกใส่ละกูดเน้นอยู่ใส่ละปู
เอากุดเน้นก็อยู่ในวัดนี่ล่ะบ่ได้ไปปลุกวัดซาดอก
โอ้ย
กุฏิที่เท่าไหร่ล่ะปู
เออกูที่เท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้ <laughs> กุดพระนี่กุดที่หนึ่งกุดเน้นน่ะกุดที่สี่
เออ โอ
ห้ามบ่ให้นับใช้กันนี้
้ หนึ่งสี่
นี่
บอกเลขแล้วล่ะ
อย่าเป็นบ้าเดี๋ยวเพิ่นเกิดถืออีดีปฏิว่าคอยบอก <laughs> หืม
อันปู คือจังซี่เราผู้ขานี่มักต่อนกก็เลยถือโอกาสมาเล่นน้ำนองน้ำนุงก็เลยเอาตุ้มนกมาหาต่อนกน้ำสันดอก
เอาต่อนกจังไหนเขตวัดเจ้าบ่เบิ่งจีป้ายเขตอภัยทาน
ต่อบ่ได้บ่ปู
บ่ได้ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
โอ้ยต่อละกะสิบ่ไปไสดอกกะสิมาจังหันจังเพ้นอยู่วัดนี่คือเก่านั่นล่ะ
จะต่อได้นกแล้วเจ้าก็จะเฮ็ดมาจังหันจังเพนว่าจะ
จ้า
ครับมาถวายเขาละปู
เอาอยู่หัวกุดเนี้ยก็มีหลายตัวอยู่คอยไปห้องน้ำเมื่อเช้าเนี่ย
บ่ต้องไปต่อใส่
แม่นแล้วไม่ต้องไป
อูดอูดอีดอีดอยู่หันละ
ปูผู้ขาอันมาตั้งแต่ไก่ขอกินน้ำน้ำเนี่ยปู
อืม
โอ้ยมีอะไรปู
โอ้ย น้ำก็อยู่น้ำเม็ดพุนละน้ำเม็ดสีน้ำเนียนพุนละอยู่กุดเนียนพุนละองค์บักใหญ่
ตีหยังสันยุคางหัน
ใช่
นั่นน่ะ
อันนี้กระติกน้ำห้อนพระ
อุ้ยนั่นล่ะพอดีมีแห้งท้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ปูขอกินน้ำห้อนน้ำแน่เด้อ
ขอกินได้ปู
โอ้ยเนาะ
ไอ้หลายกินน้ำซะก่อนเขาจังไปหาเน่น
โอ้ยเมียละอะไร
ผู้โชคดีแล้วล่ะเฮามาหอดปูนั่น
โอ้ยความลับกูเปิดแล้วเนาะหามึงเอ้ย
โอ้ยคือสีนี่
ปาด จังหวะน่ะแล้ว
คือกินห่วยห่วย
ห่วย
โอ้ยเนาะ
น้ำยังก่อปูนี่
เอาน้ำช้าก็ยังว่าเนาะ
เอาลองมั่งนำซ่า
นั่นนั่น โอ้ยกูขึ้นยากกูจะเห็นเฮาหลีเด้อบาดนี้
เอา
อะไร
ไม่หยัง
อืม
ไม่หยังจืด
มันน้ำซ่าหรือน้ำซ่า
ลองเบิ่งฉันแล้วเอา
เออ คอย
เหล่า
ห้ามบ่
บ่เปลี่ยน
ตัวนี้
ฟังอ่ะ
ใจเรื่องแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอา
อะไร
ไม่หยัง
คอยคือวื่นแท้
โอ้ยโอ้ย
หอดใส่ผู้คอย
โอ้ย
ย่านคอยลงไปนอนน้ำนี่เศร้านั่นอยู่
เอาไปยังคือเป็นจังซั่นบัดนี้
เอ้ไร โอ้ยกินน้ำปูแล้วมันคือปีอารมณ์จังเสีย
เนี่ย
จับปูไว้ให้ข่อยเนี่ย
เอา
จะปูเห็นหยัง
ข่อยสิข่มขืนพระ
ว้าย
โอ้ย
เออ
เอามาบอกไปทั่วเถอะฮะเนี่ย
ในวัดในว่ามันสิพา
โอ้ยข่อย
ไป
บอกไปตัว
ว่าเป็นตาอยู่
ทำคุณบูชาโทษเถอะเนาะนะ
ใส่ละเน้นอยู่ใส่ละเน้น
โอ้ยบอกไปทั่วทีบทั่วเดียอะไรโอ้
โอ้ย
มาเอาเอื้อยนั่นล่ะโอ้ตายละค่ะเนี่ย
ยเนาะ เอ้า
โอ้ยไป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 โอ้ยตายบ่ตายก็เอาแล้วเข้าธาตุไว้เท่าก่อนไป
ปูผู้ขาขอโทษแทนน้องเด้อปูเด้อ
อืม เออเออเออไปโอ้ยโอ้ยเนาะ
มัวจักความยังนี่ปูโอ้
โอ้ยจักเป็นแนวไหนดอกเว้ย ชูมือชูเว้นว่าเป็นจังซี่ไหม